ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ได้เฮ็ดคลิปนะครับ ฉีดพ่นนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับ สาร MCPA นะครับ กำจัดผือนะครับ ผือไข่กบไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 5-6 มื้อนะครับ ก็เลยออกมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิเอาอยู่บ่นะครับ หนวดปลาดุกแก่ๆ นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเอาอยู่บ่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ ที่ฉีดไว้นะครับ ตอนนี้ก็ผือนะครับ หรือว่าหญ้าไข่กบไข่เขียดนะครับ หรือว่าหนวดปลาดุกนะครับ ก็เริ่มยุบลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ 5 มื้อนะครับ สารที่ใช้ก็คือเก่านะครับ MCPA นะครับ ผสมกับสารบีทไพริแบคนะครับ นี่ครับ เริ่มยุบลงแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้อง เริ่มยุบลงแล้วนะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แฮงหลายนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ยุบลงอย่างเห็นได้ชัด ตะกี้บ่เห็น แทบสิบ่มีต้นข้าวนะครับ นี่ครับ เห็นยอดข้าวขึ้นมาแล้วครับ ผือเริ่มยุบแล้วครับ หญ้ายุบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้มาฉีดไปได้ 5 มื้อ 6 มื้อแล้วครับ นี่ครับ น่าจะตายแล้วครับ นี่ นี่ครับ มาเบิ่งตรงนี้แฮงหลายนะครับ นี่ครับ ตรงนี้แฮงหลายพี่น้อง ฮกขนาดนะครับ เจ้าของนาก็บ่ถางหญ้า คันนาผมบ่ฮกนะครับ นี่ครับ อันนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิเบิ่งกันเลยว่ามันตายบ่ เราต้องดึงเบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ คันใส่เน่าสิ จะมาตายแล้วครับ นี่ครับ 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 ใส่เน่าคนเน่าตายนะครับ อันนี้เป็นใส่สารกำจัดวัชพืชนะครับ กลุ่ม B กับกลุ่ม O นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่สิได้ผลนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผือล้มลงละ หรือว่าหญ้าไข่กบไข่เขียดล้มลงละ ก็เห็นข้าวแล้วบัดนี้ครับ อันนี้ข้าวอายุเกือบ 3 เดือนแล้วครับ น่าจะได้เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็สิขึ้นแล้วครับ ข้าวบัดนี้ต้องการขึ้นอย่างแฮง แต่ว่านี่ครับ ก็คือว่าแหละครับ หญ้ามันหลายนะครับ นี่ครับ หญ้าแท้หญ้าว่านะครับ บัดนี้ลงแล้วก็น่าสิเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ น่าจะฟื้นนะครับ คันผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ นำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ออกมาสำรวจนะครับ ก็ถือว่าตายนะครับ นี่ครับ อันเหลืองๆเห็นแม่นเบิดครับ เขียวๆนี่คือข้าวนะครับ นี่ครับ ใส่โดรนบินมื้อนั้นครับ เรียบร้อยดีนะครับ เอา สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ